สวัสดีค่ะ ทุกคนสวัสดีตอนสายๆนะคะ ของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะมาพบกับแนวทางธูปของแอดนะคะ แนวทางธูปเนาะแนวทางธูปแอดเข้าฮานอยหลายวันแล้วเนาะเข้าติดต่อกันหลายวันแล้ว เมื่อวานก็เข้า หกสามสามหก ลาวสตาร์นะคะ ที่แอดดูดูเนาะแล้วก็มาเข้า นอยฮานอยนะคะ รอบ รอบปกตินะคะ บน แปดสามหนึ่งแปดสาม นะคะ แล้วก็ล่างมา หกแปดแปดหก นะคะ เมื่อวานแอดจุดได้ตัวไหนเอ่ย อ่า สามแปดหก เนาะเข้า ลาวสตาร์หกสามสามหกฮานอยบนล่าง แปดสามสามแปด แล้วก็ แปดหกหกแปด ประมาณนี้นะคะ อ่ะ วันนี้แอดจุดได้นะคะ จุดได้ หกสามศูนย์ จุด ตอนจุดนะคะ จุดได้แค่หกสามเนาะทีนี้สงสัยธูปจะเปียกแอดก็เลยมาหลอกมาจุด จุดต่อตัวสุดท้ายก็ได้ศูนย์นะคะ ก็จะเป็น หกสามศูนย์ อ่ะทุกคนก็ลองแปลงดูนะคะ ที่แอดแปลงให้เนาะหกหกแอดก็จะแปลงเป็นเก้านะคะ แล้วก็สาม แอดก็จะแปลงเป็นแปดนะแล้วก็ศูนย์แอดจะแปลงเป็นสี่นะคะ ทุกคนก็ลองจับวินดูนะคะหกเป็นเก้าสามเป็นแปดแล้วก็ ศูนย์เป็นสี่นะคะ ลองจับดูเนาะแต่ว่าแอดก็มั่นใจนะคะ ว่าวันนี้ต้องเข้าฮานอยอีกนะคะ เพราะว่าส่วนมากแอดจะขอธูปธูปเนี่ยแอดจะขอเข้า เป็นแนวทางของฮานอยโดยเฉพาะนะคะ ก็คือเน้นๆเลยก็คือฮานอยนะคะ ทุกคนก็ลองตามดูนะคะ โอเคค่ะ โชคดีกันทุกคนนะคะ ร่ำร่ำรวยทุกคนจ้า